ครับเพื่อนวันนี้เรามาเก็บมะยมกันเนาะ อันนี้มะยมที่สวนนะหน้าฝนเนาะมะยมที่สวนนะครับ มากินดู อื้อหือ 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 ตื่นเลยนะฮะ ตื่นตาแตกกันเลยทีเดียว แต่อร่อยอะ เดี๋ยวเอาถุงมาเก็บกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไปฝากเพื่อนๆด้วย นะครับมีมะดันเนี่ยเอาชิมมะดัน รอบนี้สองเปรี้ยวเลยทีเดียว ต้องเอาไปทำอะไรเดียวมะดัน ไปทำต้มยำดีไหมเนาะใส่แทนมะนาว จะชิมนะเอานะครับไปนะ คุณปั๊มมหาเจริญ อันนี้เปรี้ยวเปรี้ยวกว่ามะยมอีกนะ เปรี้ยวใน3โลกเลยมั้ง โอ้ย เฮ้ย ลากันไปด้วยเหมือนกันนะครับพี่ไม่ไหวอะ สวัสดีครับ